นักท่องเที่ยวนะครับมาถึงชั้น 6นะครับดีใจกันยกใหญ่ถ่ายรูปเลย เมื่อมาเห็นนะครับ น้ำตก แปรอักษร สุดยอดมาก
ชิคาโกਤੋਂ ਘੱਟ ਆ ਤੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਤੋਂ।
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่ FC เบากิหลัง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับ ไอคอนสยามนะครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆนะครับขึ้นไปรับชมข้างบนชั้น 7นะครับหลังจากผมมาบอก ไม่ได้พาพี่ๆ FC ขึ้นไปชมข้างบนนานแล้วนะครับว่าจะมีความสวยงามหรือว่า ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนเอาไปรับชมนำกันนะครับ โอ้นะครับพี่ๆมองขึ้นไปวิวตรงชั้น 7นะครับ ข้างล่างนะครับนักท่องเที่ยว หลั่งไหลมาเที่ยวเรื่อยๆนะครับค่ำคืน ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ เข้าไปในห้างบรรยากาศในห้างว่าจะ สวยงามหรือว่าคึกคักขนาดไหนนะครับก็เป็นเวลาหลายเดือนเลยนะครับที่ผมไม่ได้ถ่ายข้างบนนะครับ ตรงนี้ทางเข้านะครับ ข้างในว่าจะเยอะแบบใดนะครับเราก็รอชมกันนะครับพี่ๆ คนเต็มอยู่นักท่องเที่ยวแม่นบ่ เพิ่นรอ ไปเรือดินเนอร์ ก็มีพี่ๆนะครับอยากรู้ว่าบรรยากาศในห้างช่วงนี้ เงียบเหงาบ่หรือคนเดินเยอะหลายมากน้อยแค่ไหนนะครับ ข้างในก็ถือว่าคึกคักอยู่นะครับ คนมาเรื่อยๆนะครับ ห้างแทบแตกก็ว่าได้พุ่นแล้วนะครับพี่ๆข้างในเห็นบ่
ปีต่อปีขึ้นเงินเดือนแต่ตำแหน่ง
เยอะมาก ทางเข้าสุขสยาม เดินกันมาแบบนี้เลย นี่ครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ไม่ถือว่าน้อยนะครับ ยูทูบเบอร์ต่างชาติก็รีวิวเยอะนะครับ ป่ะ เราขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนนำกัน ชั้น 7เลยนะครับ ตรงบันไดนะครับ คนเต็ม ห้างไทยไม่เงียบเหงาอย่างที่คิดนะครับ ข้างบนคนก็เดินหลายนะครับ แต่ละชั้น ผมจะพาพี่ๆนะครับ ไปชั้น 7เลยนะครับ ขึ้นลิฟต์ครับ โอ้ครับออกมาเห็นบ่ ปอด นักท่องเที่ยวนะครับ มาถึงชั้น 6นะครับ ดีใจกันยกใหญ่ถ่ายรูปเลย เมื่อมาเห็นนะครับ น้ำตก แปรอักษร สุดยอดมาก ครับข้างล่าง สวยงาม หรูหรานะครับ ชั้น 6 ร้านอาหารเต็ม อันนี้ผมอยู่ชั้น 7นะครับ แต่ว่าชั้น 6หรูหรา ปะเอาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนำกัน นี่ครับ เป็นประตูแบบนี้ครับ ก็จะมีการ เล่นไฟ LED นะครับ โอ้ สวยงาม แต่ข้างบนนะครับวิวสวยนะครับ ฝนมันตกนะครับคนไม่ออกมาเท่าไหร่นะครับฝนตกปรอยๆนะครับตอนนี้ ช่วงฤดูฝนนะครับ คนเลยไม่ค่อยออกมานะครับ บอกกันเลยนะครับประเทศไทยน้ำไหลไฟสว่าง จุดนี้ขึ้นชมวิวฟรีถูกใจต่างชาตินะครับ เต็มอยู่ริมกำแพงนะครับกลางคืนสดใสสีวิไลมากนะครับ เอาเด้อนะครับมนุษย์ทำทางบ้านบอกใครไม่เจริญนะครับเบิ่งเอานะครับ มุมสูงนะครับสุดยอดความสวยความงาม
Chicago ਤੋਂ ਘੱਟ ਆ ਤੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਤੋਂ।
สวยมากนะครับประเทศไทยแทบจะไม่มี กลางคืนแล้วนะครับกลางคืนก็มีแสงไฟเต็มไปหมด ศรีวิไลอย่างกับเมืองนอกเลยนะครับแบบนี้นะครับเรือดินเนอร์นะครับเตรียมรับลูกค้าเห็นบ่ มาเรื่อยๆนะครับนั่นก็เป็นเรือเมอริเดียมครูซ
La musique, c'est
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะครับ
Tu vois, quand ça me fout de rire quand il se retourne là. Il a fait le
ลูกค้าก็เต็มนะครับเพื่อที่จะรอขึ้นเรือ ตามจุดต่างๆ
Main sur la hanche, main appuyée là. Comment il est là?
ว้าวมันสวยมาก น่าทึ่งจริงๆนะครับยูทูบเบอร์ก็หลายอะครับพี่ๆยูทูบเบอร์ก็มานะครับ ยูทูบเบอร์ต่างชาตินะครับคนไทยไม่ต้องรีวิวนะครับต่างชาติมารีวิวให้ เจ้าท่าเรือมารับเต็มเลย
亚洲最大购物商场。
โดเรมอนยังนะครับ เพิ่นบ่ทันเอาออก ฝนมันตกนะครับปล่อยๆ คนเลยบ่ขึ้นมาเยอะนะครับวันนี้ ผมก็จะเข้าในแล้วครับพี่ๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พาพี่ๆ FC นะครับ มารับชมความเปลี่ยนแปลงไปของ ไอคอนสยามนะครับ กลางคืนยังคงสวยงามมากนะครับ วิวมุมสูงนะครับ ชาวต่างชาติก็ยังหลายนะครับ ที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ คนไทยใจดีมากนะครับ ขึ้นชมฟรีที่นี่นะครับ ต่างชาติมาถึงตะลึงเลยนะครับ ถ่ายรูปเลย ให้กำลังใจบอกพี่แหล่งโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ